Music Show ช่วง Signature
และตอนนี้นะฮะอยู่กับเลิฟในช่วงของ Signature นะครับ เรามาดูกันว่า Signature ของ Bright เอ เอฟ เก้า จะคืออะไรนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ นะฮะนี่โอ้โหคนนี้แฟนคลับเยอะจริงๆนะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
อาถามเลยดีกว่านะครับ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรไหมที่แบบพอพูดถึงและนึกถึงต้องนึกถึง Bright เอ เอฟ เก้า
อื้อฮือ
เออ
ก็ signature ของไบร์ทนะ ถ้าไบร์ทเท่าที่ไบร์ทคิดนะครับ แล้วก็ได้ยินมาอะไรอย่างนี้ ก็มาพิจารณาผสมรวมกันแล้ว
หลายอย่างนะแฟนคงแฟนคลับบอกนู่นนี่นั่นคือ
ครับผม คือความสนุกครับ
ความสนุก
บนเวทีแล้วก็การ
บนเวที
entertain
เอออ่ะอันนี้อันนี้เห็นเห็นเห็นด้วยนะ
ใช่ครับ
อย่างตอนเออไลฟ์สดอย่างโชว์อะไรเขาจะแบบมีลูกเล่นน่ะเออ
ใช่ใช่มันเหมือนมัน
เขาเรียกว่ายั่วแฟนคลับหรือเปล่าเออ
ไม่ใช่ <laughs> มันเหมือนว่า ก็คือพอเราทำอะไรให้อ่าแฟนคลับมีความสุขใช่ไหมครับ
ครับผม
มันก็เหมือนว่าทำให้เราแบบรู้สึกดีไปด้วยอะไรอย่างนี้ เราก็เลยพยายามหาอะไรที่มันแบบเป็นลูกเล่นของเราอะไรนี้ให้แฟนคลับประทับใจครับ ก็เลยแบบ ก็คือด้วยบวกกับไบร์ทเป็นอ่าเมื่อก่อนเนี่ยไบร์ทจะชอบเล่นดนตรี
อือหือ
มีคือมีวงอยู่ที่โรงเรียนอ่าโรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
อืมคือมีวงอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็
เล่นดนตรีเล่นอะไรเล่นอะไร
เล่นพวกเล่นไม่ไบร์ทเป็นนักร้องนำครับ
อ๋อโอ้หล่อนะหล่อหล่อหล่อเออ
อ่าก็คือ แล้วก็ด้วยวงไบร์ทเนี่ยมันเหมือนชอบเล่นพวกเพลงป๊อปร็อกอะไรอย่างนี้
อือหือ
มันก็เลยต้อง entertain
อ่า
แล้วก็ก็เลยเอาเอาเอาจุดนั้นมามาใส่กับเพลงอื่นๆเพื่อก็เลยทำให้เหมือนว่าจุดเด่นของไบร์ทก็คือความสนุกบนเวทีครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวถามนิดนึงแล้วอย่างในชีวิตประจำวันน่ะถ้าไม่อยู่บนเวทีอ่ะ
ครับผม
สนุกมะสนุกมะ
ถ้าไม่อยู่บนเวทีใช่ไหมฮะถามว่าสนุกไหมไบร์ทไบร์ทเป็นคนเส้นตื้นมากครับ
อ๋อคือขำได้กับทุกสิ่งทุกอย่าง
ขำได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
หนังที่เขาบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ฝืดมากไปไปดูหัวเราะเออ
ขำครับผม <laughs> คือแบบไม่รู้ว่ามันเหมือนว่าไบร์ทก็เป็นคนสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถ้าไม่ก็คือมันต้องสนิทกันด้วยเนาะแบบเราถึงจะกล้ารั่วอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าไม่ค่อยสนิทก็เฮฮาได้ครับปกติแต่ว่าไม่แบบไม่รั่วสุดขีดอะไรอย่างงี้
เออเออ อ่าฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเห็นเขารั่วสุดขีดนะก็มาสนิทกันได้นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยกับ
ครับผม มาสนิทกัน <laughs>
Bright เอ เอฟเก้า
คร
ครัับ
บขอบคุณมากครับ
Music Show ช่วง Signature